สวัสดีค่ะ ตามที่กลุ่มของดิฉันได้ไปศึกษาวิเคราะห์ปรัชญาทางการศึกษามานะคะ ก็จะสามารถได้ตามแผนภาพดังนี้ค่ะ โดยหัวข้อแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา ประกาศใช้เมื่อวันที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาไทยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หมวดดังต่อไปนี้ค่ะ หมวดแรกนะคะก็คือหมวดที่ สี่ ค่ะ หน้าที่ของปวงชนชาวไทย ตามมาตรา ห้าสิบ วรรคสี่ คนไทยต้องเข้ารับการศึกษาอบรมในการศึกษาภาคบังคับ และหมวดที่ ห้า หน้าที่ของรัฐตามมาตรา ห้าสิบสี่ ก็จะแบ่งย่อยออกเป็น สี่ หัวข้อย่อยๆดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง เด็กต้องได้รับการศึกษาเวลา สิบสอง ปี เริ่มตั้งแต่อนุบาลจนจบชั้นมัธยมศึกษาตอนที่สามค่ะ ปีที่สามค่ะ ขออภัยค่ะ และข้อที่สองนะคะ ก็คือส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต รัฐสนับสนุนการศึกษาตามมาตรฐานสากลค่ะ โดยจัดหลักสูตรและกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนร่วมด้วยนะคะ ข้อที่สามค่ะ พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีวินัย โดยเน้นความเชี่ยวชาญตามความถนัดของผู้เรียนเองค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือจัดตั้งกองทุนเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาค่ะ และหมวดสุดท้ายที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาของไทยนะคะ ก็คือหมวดที่ สิบหก ค่ะ การปฏิรูปประเทศตามมาตราที่ สองร้อยห้าสิบแปด ค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็นสี่หัวข้อย่อยๆดังนี้ค่ะ หัวข้อแรกนะคะก็คือรัฐจะต้องดูแลพัฒนาเด็กเล็กให้สมวัยโดยที่ไม่เก็บค่าใช้จ่ายค่ะ หัวข้อที่สองก็คือจัดกองทุนและพัฒนาคุณภาพชีวิตครูให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ มีกลไกและพัฒนาระบบการผลิตครูให้ได้มาตรฐานตามที่รัฐต้องการ และข้อสุดท้ายนะคะก็คือปรับปรุงเนื้อหาการเรียนการสอนและหลักสูตรให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามที่รัฐต้องการค่ะ ต่อไปนะคะก็จะพบกับหัวข้อที่สองค่ะ ยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ ขอเชิญค่ะ
ค่ะต่อไปเป็นแผนอ่าเป็นยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะคะ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ โดยมีหลักวิสัยทัศน์ก็คือมั่นคง มั่นคง และยั่งยืนนะคะ โดยทั้งหมดจะมี หก ยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงจะรับมือเกี่ยวกับภัยคุกคาม และก็ภัยพิบัติทุกประเภทนะคะ สอง ยุทธศาสตร์ด้านการแข่งขันค่ะ โดยจะมี สาม แนวคิดพื้นฐานนะคะ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ต่อยอดอดีต สอง ปรับปัจจุบัน สาม สร้างสร้างคุณค่าใหม่นะคะ แล้วก็ ยุทธศาสตร์ด้านที่สามนะคะก็คือด้านการพัฒนาคนและส่งเสริมทรัพยากรมนุษย์ค่ะ โดยจะเน้นคน ให้มีให้เป็นคนดี คนเก่ง มีคุณภาพ แล้วก็พัฒนาในทุกๆด้านนะคะ ส่วนยุทธศาสตร์ ที่สี่นะคะคือการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมค่ะ เน้นให้ความสำคัญกับภาคเอกชน ประชาสังคมแล้วก็ชุมชน ในท้องถิ่นนะคะ ให้มีส่วนร่วมค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่ห้านะคะ การสร้าง เป็นยุทธศาสตร์การสร้างการเติบโตด้านชีวิตและสิ่งแวดล้อมค่ะ เน้นการสร้างสมดุลด้านเศรษฐกิจ ด้านสิ่งแวดล้อม และก็ด้านความยั่งยืนค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ยุทธศาสตร์ด้านการปรับสมดุลและบริหารจัดการภาครัฐค่ะ โดยยึดหลักภาครัฐของประชาชน เพื่อประชาชนและประโยชน์ส่วนรวมค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อที่สามนะคะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาตินะคะ อันนี้จะเป็นจะเป็นในส่วนของเน้นฉบับของการจัดการศึกษาเป็นหลักนะคะ ก็คือฉบับที่ สิบสอง นะคะ ประกอบด้วยห้าส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือกรอบและวิสัยทัศน์นะคะ แผนพัฒนานี้จะเน้นการยึดหลักพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แล้วก็มุ่งสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศ หรือการกำหนดทิศทางของประเทศนะคะ ในส่วนของหลักการนะคะ ก็คือจะมีสองส่วนด้วยกัน เป็นส่วนแรกก็คือเปลี่ยนแผนสู่การปฏิบัตินะคะ อันนี้ก็คือจะเน้นในลักษณะของวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมนะคะ ก็คือใช้ STEM เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือมี Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics นะคะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือลดความเหลื่อมล้ำค่ะ ก็คือจะเน้นในส่วนของเด็กผู้ด้อยโอกาสนะคะ เน้นเน้นการสร้างรายได้แล้วก็ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยมีการพัฒนาที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนที่สามเป้าหมายค่ะ จะเน้นเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือเน้นการพัฒนาศักยภาพคนนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสร้างสังคมผู้สูงวัยนะคะ ส่วนที่สี่ค่ะก็คือยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศนะคะ จะแบ่งเป็นทั้งหมดสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกก็คือสร้างความเป็นธรรมลดความเหลื่อมล้ำนะคะ ส่วนที่สองก็จะเป็นการพัฒนาตามศักยภาพของมนุษย์นะคะ การสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำเนี่ยอันนี้ก็คือจะเน้นการบริหารของภาครัฐเป็นหลักนะคะ ภาครัฐก็คือจะเน้นการขยายโอกาสทางด้านการศึกษา แล้วอีกอย่างนึงก็คือดูแลทางด้าน ครัวเรือนแล้วก็รายได้ของนักเรียนนักศึกษานะคะ ส่วนที่สองค่ะการพัฒนาศักยภาพมนุษย์นะคะ มีแนวทางดังต่อไปนี้ค่ะ ส่วนแรกก็คือเน้นการศึกษาที่มีคุณภาพนะคะ ส่วนที่สองก็คือทุกคนทุกช่วงวัยเนี่ยจะต้องได้รับทักษะแล้วก็ความรู้นะคะอย่างเต็มศักยภาพ แล้วก็ส่วนที่สามก็คือทุกคนจะต้องมีความรู้นะคะ ได้รับความรู้ที่สมบูรณ์ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือแผนพัฒนาสู่การปฏิบัตินะคะ อันนี้จะมีทั้งหมดสองส่วนด้วยกัน จะเน้นในส่วนของเทคโนโลยีและนวัตกรรม แล้วก็เน้นทางด้านสภาพแวดล้อมนะคะ เทคโนโลยีนวัตกรรมนี้ก็คือจะให้เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมุ่งลงสู่ท้องถิ่นนะคะ ลงสู่พื้นที่ ลงสู่ตัวเด็ก แล้วก็ลงสู่ชุมชนให้ได้มากที่สุดค่ะ แล้วส่วนที่สองนะคะ สภาพแวดล้อมก็คือจะต้องใช้วิจัยนะคะ และนวัตกรรมเนี่ยมาเป็นเครื่องมือในการ วัดระดับความสามารถของเด็กแล้วก็นักเรียนค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นเรื่องปรัชญาพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาตินะคะ จะเป็นของฉบับแรกนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะ หมวดที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาก็จะมีอยู่สามหมวดนะคะ หมวดแรกนะคะเป็นความมุ่งหมายและหลักการ หมวดที่สอง หมวดที่สาม ระบบการศึกษา และก็หมวดที่สี่ แนวการจัดการศึกษาค่ะ หมวดที่หนึ่งนะคะก็จะมีมาตราที่เกี่ยวข้องก็คือมาตราที่หกค่ะ เป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้พัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและก็จิตใจนะคะ มาตราที่แปดนะคะจะแบ่งเป็นการศึกษาตลอดชีวิต แล้วก็สังคมมีส่วนร่วมในการพัฒนาของการศึกษาค่ะ ต่อไปหมวดที่สามจะเป็นระบบการศึกษา จะมีมาตราที่เกี่ยวข้องคือมาตราที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นการศึกษาภาคบังคับอาอายุสิบสองการศึกษา สิบสอง ปีนะคะ ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมต้นนะคะ สอง มาตราที่สิบหกนะคะ จะเป็นแบ่งการศึกษาเป็นสองช่วงคือขั้นพื้นฐานค่ะ ก็คือก่อนอนุบาลจนถึงมัธยมตอนต้น แล้วก็อุดมศึกษาก็จะแบ่งเป็นอนุปริญญาแล้วก็ปริญญาค่ะ ส่วนมาตราที่สิบห้า จะเป็นการศึกษาสามระบบคือในระบบแล้วก็นอกระบบแล้วก็ตามอัธยาศัย ส่วนหมวดที่สี่เป็นแนวการจัดการศึกษาจะมีมาตราที่เกี่ยวข้องคือมาตราที่ยี่สิบสอง คือผู้เรียนสำคัญที่สุด จะเป็นการให้ผู้เรียนได้พัฒนาตามธรรมชาติ แล้วก็เต็มศักยภาพของตัวนักเรียนเองค่ะ แล้วก็มาตราที่ยี่สิบสาม จะเป็นกระบวนการความรู้ กระบวนการการศึกษา แล้วก็คุณธรรมหรือว่า เค พี เอ นั่นเองค่ะ ต่อไปมาตราที่ยี่สิบสี่ การจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับความถนัดและก็ความสนใจของนักเรียน มาตราที่ยี่สิบห้า การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ส่วนต่อไปก็จะเป็นหัวข้อของแผนการศึกษาแห่งชาตินะคะ
ต่อไปนะคะจะพูดเรื่องแผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ภายใต้การปกครองของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ หนึ่ง วิสัยทัศน์ค่ะจะเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ สอง เน้นปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ สอง มาดูเรื่องแนวคิดการจัดการศึกษาหรือ หนึ่ง มี education education for all education for all จะพูดถึงเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อประชาชน แล้วก็ สอง inclusive education จะพูดถึงหลักการจัดการศึกษาเพื่อความเท่าเทียมทั่วถึง สาม sufficiency economy อันนี้จะเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ สี่ All for Education อันนี้จะเกี่ยวกับหลักการมีส่วนร่วมส่วนร่วมทุกภาครัฐและเอกชน แล้วก็สุดท้าย เอส ดี จี เอส สองศูนย์สามศูนย์ อันนี้จะพูดถึงเกี่ยวกับการยึดตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ทีนี้เรามาดูเรื่องอ่าต่อไปนะคะ เป้าหมาย เป้าหมาย เป้าหมายในศตวรรษนี้จะเน้นเกี่ยวกับผู้เรียน ผู้เรียนจะเน้น สาม อาร์ แปด ซี สาม อาร์ สาม อาร์ มีอะไรบ้าง เรามาดูกันนะคะ สาม อาร์ จะพูดเกี่ยวกับ การอ่านออกเขียนได้ แล้วก็เน้นการคิดเลขเป็น แล้วก็ส่วน แปด ซี แปด ซี จะพูดเกี่ยวกับการ หนึ่ง การคิดมีวิจารณญาณ การสร้างสรรค์นวัตกรรม การเข้าใจวัฒนธรรม การร่วมมือและการทำงานเป็นทีม แล้วก็การสื่อสารสารสนเทศ แล้วก็ทักษะด้านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทักษะด้านอาชีพการเรียนรู้ แล้วก็มีความเมตตากรุณา มีคุณธรรมจริยธรรม ทีนี้มาดูเป้าหมายการจัดการศึกษา เป้าหมายในการจัดการศึกษาอาจจะมี หนึ่ง access access ในที่นี้หมายถึงประชากรสามารถเข้าถึงการจัดการศึกษา สอง equality equality ในที่นี้หมายถึงผู้เรียนทุกคนทุกกลุ่มได้รับการจัดการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน สาม quality quality หมายถึงระบบการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ สี่ efficiency อันนี้จะเกี่ยวถึงระบบการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ห้า relevancy อันนี้จะพูดถึงระบบการจัดการศึกษาที่ตอบสนองและก้าวทันการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในยุคปัจจุบันนะคะ ต่อไปขอเชิญ ยุทธศาสตร์การพูดเกี่ยวกับยุทธศาสตร์มาพูดต่อค่ะ
ค่ะสำหรับยุทธศาสตร์นะคะ ยุทธศาสตร์ในแผนการศึกษาแห่งชาติ สองห้าหกศูนย์ ถึง สองห้าเจ็ดเก้า นะคะ จะแบ่งเป็น หก ยุทธศาสตร์ดังนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ก็คือการจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายก็คือคนทุกช่วงวัยเนี่ยจะต้องรักสถาบันชาติ แล้วก็ ดำเนินตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ แล้วก็คนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ มีโอกาสได้รับการศึกษาค่ะ ส่วน ยุทธศาสตร์ที่สองนะคะ ก็คือการผลิตและพัฒนากำลังคนวิจัยนวัตกรรมสำหรับการแข่งขันของประเทศค่ะ ก็คือจะเป้าหมายก็คือจะเน้นก็คือพัฒนากำลังคนตามทักษะที่จำเป็นค่ะ แล้วก็สถาบันหรือหน่วยงานเนี่ยก็ผลิต ผู้ที่มีบัณฑิตที่มีความเชี่ยวชาญนะคะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่สามก็คือการพัฒนาศักยภาพทุกช่วงวัยค่ะ เป้าหมายก็คือ หนึ่ง เน้นพัฒนาคนทุกช่วงวัยให้มีคุณลักษณะและทักษะพื้นฐาน สอง เน้นพัฒนาแหล่งเรียนรู้สื่อนวัตกรรมรวมทั้งกระบวนการเรียนรู้ให้มีคุณภาพค่ะ ส่วนข้อที่สาม เป้าหมายที่สามนะคะ ก็คือเน้นระบบกลไกการวัด เป้าหมายที่สี่ก็คือส่งเสริมระบบการผลิตได้ตรงตามมาตรฐานนะคะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่สี่นะคะก็คือการสร้างโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษาค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายดังนี้ก็คือหนึ่งผู้เรียนทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ สองก็คือเพิ่มโอกาสทางการศึกษา สามก็คือเน้นพัฒนาบุคคลและระบบสารสนเทศทางการศึกษาค่ะ ส่วนยุทธศาสตร์ที่ห้านะคะก็คือการจัดการศึกษาเพื่อสร้างคุณภาพชีวิต แล้วก็เน้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ซึ่งมีเป้าหมายดังนี้ก็คือหนึ่งเน้นจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม สอง นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติค่ะ ส่วนสามก็คือเน้นการวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และนวัตกรรม ส่วนยุทธศาสตร์สุดท้ายก็คือยุทธศาสตร์ที่หกนะคะก็คือการพัฒนาประสิทธิภาพของระบบการบริหารการจัดการค่ะ ซึ่งจะมีเป้าหมายดังนี้ก็คือหนึ่งเน้นความเป็นธรรมและส่งเสริมให้ปฏิบัติตนได้เต็มศักยภาพนะคะสองก็คือรองรับลักษณะที่แตกต่างของผู้เรียนสามทุกภาคส่วนของสังคมมีส่วนร่วม สี่ก็คือมีประสิทธิ ระบบการจัดการศึกษาเนี่ยมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ส่วนข้อสุดท้ายก็คือระบบการศึกการจัดการศึกษาเนี่ยเน้นความคล่องตัวชัดเจนและก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เร็วไปไหมอ่ะ อันนี้
หยุดนะ